เอาลงครับผม ก็ได้นั่งสองแถว ขึ้นมานะครับ เอารถจอดไว้ข้างล่าง เพิ่นให้ขี่สองแถวขึ้นมา ครับผม เฮาก็มาฮอดแล้วนะครับเนาะ ข้างบน แล้วก็สิพากันลงย่างไป เฮาก็
แม่ถ่ายอยู่ตรงนี้เด้อ
ทำการ ทั้งพุ้นก็มีห้องน้ำเด้แม่ มอง โอ้ ห้องน้ำหลายโพดแม่เนาะ ทั้งพุ้นน่ะมันห้องน้ำดีแม่ ห้องน้ำเรือหลังนี่แม่ ห้องน้ำดีดีแม่ นี่นะครับ เราก็
เอาแล้ว เลือกเอา
ฮะ
ให้เลือกเอายัง
โอ้ ระวังอันใดหนึ่งติ โอเคครับผม ถ้างั้นเอาดอกไม้ดีกว่า ครับผม ขึ้นมาแล้วเฮาก็ ปูน เป็นพุทธรูปใหญ่นะครับ เออ บุญถึงนะครับเนาะ มาได้มาอีกเลย
สามเด้อ
ที่วันนั้นรอบสามติ
บ่ อันนี้รอบสอง
อ๋อ รอบสามก็มีนะครับเด้อ ท่านเรา จักรอบก็บ่ย้านเนาะครับ ขอให้มี
ขอให้มีเงินมา
เงินกับสุขภาพดีแข็งแรงเนาะครับเนาะ ครับผม อันนี้คือหม่องจุดธูปเนาะครับ ใช่ล่ะ โอ้ ครับผม นักท่องเที่ยวก็ได้มาจุดธูปตรงนี้นะครับ จุดธูปเพื่อบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ครับผม มาถึงแล้วเราก็ได้มากราบไหว้นะครับ พระรัตนตรัยทุกอย่างเนาะ ปานนั้นล่ะ อ๋อ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็มา ผมขึ้นมาแล้วก็ต้นบกบกนะครับ หล่นเต็มเลย นี่นะครับ พอถวายพระแล้วก็จะขึ้นมากราบพระใหญ่นะครับ บนภูพนมรมย์ นี่ก็คือทางขึ้นไปนมัสการพระใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวก็หลายแต่เช้าครับมื้อนี้ เพราะเป็นวันหยุดยาว ครับ ก็เข้าไปในนี้แล้วก็เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนะครับ ครับ บัดนี้สมัยก่อนย่างบันไดวนขึ้นไปนะครับ สมัยนี้ถ้าว่าผู้ใดบ่มักย่างก็มีลิฟต์ให้ขึ้นนะครับ โอ้ อาจารย์ลงทุนเยอะอยู่นะครับเนาะ มีลิฟต์พร้อม ครับผมก็เข้ามาในลิฟต์นะครับ สมัยก่อนก็มีบันไดย่างวน อันนี้มีลิฟต์ ชั้น 4 คราวเดียว ครับผม ฮอดแล้ว ครับผม สองสาวนี่ยิ้มเลยครับ ไม่เหนื่อย เพราะว่าได้มีลิฟต์ขึ้นนะครับ <laughs> ไม่ได้เดินขึ้น <laughs> มีลิฟต์ขึ้นแล้วก็มีลมเย็นสบายนะครับ แล้วก็มาชมวิวนะครับ โอ้ สองสาวนี่ก็ชอบวิวนะครับ แล้วก็ชอบวิวนะ แต่วันนี้ไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะไปตกร่องน้ำอีกแล้วนะครับ ก็จะมองชมวิวได้ 360 องศาแบบพาราโดรามาเลยนะครับ เห็นพญานาคที่อยู่พญาศรีมุกดานะครับ ที่อยู่รักษาอยู่ริมโขงมุ่น เดี๋ยวไปพุ้นสิเห็นแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งพุ้นก็เป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับเนาะ โอ้ สวยงามมากครับ ที่ภูมโนรมย์มุกดาหารนะครับเนาะ มื้อนี้อากาศดีนะครับ บ่มีแดดนะครับ ก็ต้องขึ้นไปเอามือแตะแล้วก็ที่เอาศีรษะไปที่ตรงมือเพิ่นเนาะครับ ไปละ นุ่นขึ้นไปคนแรก ขึ้นไปลูก เออ ตามผู้มีคน อาจจะเอานั่นไปยืนแล้วก็เอาให้เพิ่นแตะตรงหัวนะครับเนาะ อันนี้นะครับเนาะ คือนักท่องเที่ยวจะต้องมาขอพรแบบนี้เนาะครับ จากหลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ โอเค โอเคนะครับ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็สิได้มาเอานั่นสัมผัสที่มือพระพุทธองค์เนาะครับ เพื่อที่ได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะครับ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรก็ขอให้หายไปเนาะครับ มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะผมเนาะ อันซีนของมุกดาหารนะครับเนาะ มาเที่ยวเด้อครับผม เฮาไหว้พระใหญ่แล้วเฮาก็ได้เดินทางลงมาไหว้พญามุจลินนะครับ ที่สวยงามนะครับ เจ็ดสีนะครับ ถึงนะครับ ทางลงไป พญานาคของภูมโนรมย์นะครับ ที่สวยงามตั้งตระหง่าน นักท่องเที่ยวก็เคาะระฆังได้นะครับ ตาม
นั่งรถลงเขาไป
แม่นแม่น อะไรได้เนาะ โจทย์พร้อม มันเก็บเนาะ โจทย์
นี่คือภาพเขียนสีภาพที่หนึ่ง
ตรงไหนนะครับ
ผาแต้ม
โอเคนะครับ อันนี้คือคนหน้าฝนก็จะมีน้ำไหลตามทางจังซี่นะครับเนาะ แล้วก็จะนิยมเอาผ้าแดงมาผูกนำต้นไม้
ก็ไหลอยู่
เพื่อเป็นขอพรศรีสิริมงคลหยังประมาณนี้เนาะครับเนาะ ไปเขียนชื่อเขียนหยังแล้วก็มาผูกนำต้นไม้นะครับ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเอาตามกำลังศรัทธาได้นะครับเนาะ เพื่อบริจาคก็มาเอานี่ไป บูชา นี่นะครับ คนที่จะถูกรางวัลนะครับ ก็จะ
นะ เขียนผ้าแดง
เอาผ้าแดง เอามาลูก เอามาสามถาด จะได้เขียนผ้าแดง
เขียนว่า เขียนชื่อตัวเอง ขออะไร
ผมหลังจากได้ถาดน้ำมันมาแล้วก็ได้มาเขียนชื่อลงในผ้าแดงที่ไปมัดตามต้นไม้นะครับเนาะ โดยคุณหมอพยาบาลคนนี้ก็จะได้เขียนชื่อให้ช่างภาพนำเนาะครับ เขียนตัวหนังสือเป็นภาษา <laughs> เรื่อยๆ นะครับ เหมือนภาษาพญานาคนะครับ เดี๋ยว เสร็จแล้ว สุวรรณลำพูนบูชา อุทิศให้พอใจแม่แอง พี่ทองย่นลำพูนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปเขียนติดไว้นะครับ ครับผม ระลึกถึงคุณบิดามารดาแล้วก็มาไหว้องค์พญาศรี ไปจุดธูปแล้วจั่งค่อยเอาผ้าแดงไปติดเนาะลูกเนาะ
เอาจุดตรงไหนครับพ่อ
ฮะ
ไอ้จุดตรงไหน
นี่นะครับ นักท่องเที่ยวมาหลายครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับเนาะ ที่มาจุดธูปตรงนี้นะครับ
ขึ้นยังฉันอะ
นี่นะครับ ก็มานั่งอธิษฐานมีคำกล่าวให้นะครับ พระยาศรีมุกดามหามุนี นิลปานนาคราชนะครับเนาะ นี่คือจุดขอเสี่ยงโชคลาภนะครับ หลังจากที่จุดธูปเสี่ยงโชคแล้วก็ค่อยสิรอเบิ่งนะครับ ให้จิราพรเป็นคนจุดนะครับ เราจะได้ไปมัดผ้านะครับ ตามต้นไม้จะได้ที่ห่างๆ นะครับเนาะ ทั้งห่างๆ กัน ที่ไหว้แล้วนักท่องเที่ยวก็ทำการมาผูกตามต้นไม้อย่างนี้นะครับ คือต้นไม้ก็มีสีสันขึ้นนะครับ สีแดง มองไปหม่องใดก็มีแต่แดงๆ เบิดท่งนะครับ งาม ท่องเที่ยวก็ลอดมาเรื่อยๆ จั่งซี้นะครับเนาะ ฮอดช่องที่สอง ที่สาม ที่สามมาแล้วนะครับ เหลือช่องที่สี่ เพื่อความโชคดีมั่งมีปลอดภัยนะครับ นี่คือช่องที่สี่นะครับ ที่สี่แล้ว ช่องที่หนึ่งมันจะมีทั้งหมดเจ็ดช่องบ่ครับผม ช่องที่สี่ และช่องที่ห้า เพื่อพลานามัยนะครับ ครับผม ลอดท้องมานะครับ อันนี้ก็เป็นช่องที่ 6 นะครับ เพื่อหน้าที่การงานชีวิตรุ่งเรือง สาธุ สาธุ ครับผม อันนี้คือลองช่องที่ 7 เพื่อเงินเนืองนองทองไหลหลั่งนะครับเนาะ สาธุ พญาศรีมุกดา หลากหลายแล้ว นักท่องเที่ยวก็จะพาเดินทางกลับไปทางใหม่ต่อนะครับ นักท่องเที่ยวนี้ยิ้มแก่งจังเลยนะจ๊ะ นักท่องเที่ยวครับ นี่ก็มีให้มุมนักท่องเที่ยวเซลฟี่นะครับ มีเห็นดอกไม้เหมือนกับเมืองซากุระนะครับเนาะ โอ้ สวยงามมากนะครับเนาะ นี่คืออันซีนแห่งมุกดาหารของเรานะครับผม เออ ไปยังแต่ว่าอยู่พุ่นเนาะครับเนาะ
ไปยังถ่ายรูปกัน
เออ